เห็นเส้นจังขายรถก็จะขายที่ หาเงินยากฝืดเคืองก็จะขายของเก่ากินนะพี่น้องเอ้ย มาซื้อให้แน่ ไผมีเงินมีทองอะ ต่อรองได้ แสนต้นๆ เนาะ คุยกันได้ ซื้อให้แน่ บ่มีเงินแล้ว เบิดแล้ว เอาไปสร้างโกดังเบิดแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ นี่ครับ มายังมื้อนี้ก็รายใหญ่ห้างครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ พามาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาครับพี่น้องครับ มันว่าสิซื้อได้พี่น้อง
มันว่าแปลนนี่ได้ล่ะ เป็นตาซื้ออยู่แปลน
บ่ มันว่าจะมาซื้อนาเด้ มาขายนาครับพี่น้องครับ เศรษฐกิจบ่ดีครับ
โคตรนี้ขายอย่างเดียว
วันนี้มาถ่ายคลิปขายนาครับพี่น้องครับ มาซอยซื้อนะครับ พาไปเบิ่งนาครับ นาคอกครับพี่น้องครับ หน้าหลังติดถนนนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเด้อ ไปเดินทางกลับไปก่อน กว้างฮอดไส นะครับ คลองน้ำครับ คลองน้ำใหญ่นะ ไม่ใช่คลอง คลองน้ำใหญ่นะครับ มันคลองน้ำน้อยเด้อ นี่ พาข้ามไปเบิ่ง 30 กว่าเมตรเนาะ หน้ากว้าง กว้างยาวไปพุ่นครับ
นี่ 30 เมตรได้อยู่
นี่คนบ่มาแล้วมันก็ปลูกบักม่วงใส่หน้าทางเลย มันหยังใส่เดียวกันไป
ไปลักเอาจากไงได้เพียง
ฮะ
ไปเอาจาก
โอ้ น้อยๆ อันนี้เขาสามารถลักได้เลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมาปลูกที่เฮา
มีเงินอยู่เด้
เพราะว่าเจ้าของบ่ค่อยมาจักเทื่อ เพิ่นก็เลยมาปลูกมั่วใส่ อย่าไปเหยียบของเพิ่น หมู่
คุณฟังคุณมีมาอยู่คุณ
มันบ่หมู่ใหญ่มันบ่ทันกัน นี่ครับ ลักษณะ นี่ครับ พูดสุดพุ่นเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลัง
ดูข้างหลังด้วยนะคะ
มันจะเบิ่งข้างหน้าปะ
อันนี้เนื้อที่ 9 ไร่ 9 ไร่
9 ไร่กว่า
9 ไร่กว่า เกือบ 2 งานใช่ไหมคะ
เดี๋ยวมันก็เซาเฮ็ดนาเนาะ ฝนบ่ตกเขาตายไปแล้วพี่น้อง นี่ครับ หน้าทางกับมันครับนี่ จะติดถนน ติดถนน
เพิ่นก็มาไถเบิดแล้ว
ไถมายาเกิดดอก นี่ครับ เสาไฟเรียนเสาไฟนี่ไปเลย เห็นไหมครับ สีงาม ติดแหล่งท่องเที่ยวนะครับติดแหล่งท่องเที่ยว
แก่งไฮนะคะ อยู่ก่อนถึงพัทยาน้อยประมาณสัก 6-7 โลนะคะ ถ้าสมมติว่านั่นขับเข้ามาจากเส้นช่องเม็กนะคะ พิบูลช่องเม็กอุบลช่องเม็กนี่แหละขับเข้ามาประมาณ2 กิโลนะคะ แล้วก็ห่างจากแก่งไฮนะคะ แก่งไฮไปทางฝั่งพีเด้อประมาณโลกว่าๆค่ะในแก่งไฮเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่วัยรุ่นเขาชอบนะคะ น้ำเย็นใส ทั้งเย็นทั้งใสค่ะปะ
อ่ะ
ไฟมันก็เป็นป้ายเห็ดได้น่ะนะ
ไปดูข้างหลังพาไปข้างหลังครับไป มาแล้วเราขับรถไปนะครับ เพราะว่ามันเง่า
ติดถนนทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ
นะครับ
ข้างหน้าก็ติดคลอง
คลองน้ำ เฮ็ดหน้าได้สองเทือ
แมน
เราจะขายเท่าไหร่ดี
แสนน้อยๆนี่ละ
แสนต้นๆแสนกว่าๆต่อรองกันได้มาคุยกันโทรมาคุย
แสนนิดๆนะคะ
กันรถจริตเลย นะครับเนาะ
ที่มีโฉนดเด้อพี่น้อง
อยู่ที่ บ้านของลูกเขียน นะครับเนาะตำบลกุสุมภูบ่
คันไร่
ตำบลคันไร่
อำเภอสิริน
อำเภอสิรินธรนี่ครับทางน้ำไหลเขามา เขาไปได้ให้หน้า นี่พร้อมนี่ครับไหลไปนี่เลยนี่ เป็นน้ำล้นไปเลยนี่ ห้องน้ำใหญ่เด้เป็นห้องน้ำหน่อยเด้ นี่ สนใจครับแต่ต้นๆขายครับพี่น้องครับ
ขายอย่างเดียว ซื้อไว้ตอนปี 2557 นะคะ อุ้ยเกือบ10 ปีแล้วเนี่ย ซื้อไว้ตอนนั้นนั่นเพราะสิมีเงินกับย่านเก็บเป็นเงินก้อนบ่ได้นะคะ ก็เลยได้ซื้อที่ไว้นะคะ ไอ้ที่ได้ขายเบิดนั่นแหละค่ะ อันเนี้ยแต่ก็มีสวนยางอยู่เด้ออยู่ฝั่งนั้นนะ แต่อันนั้นก็บ่ได้ขายดอกอันเฮ็ดเงินได้อยู่นะคะ เพราะว่าจ้างคนมากรีดอันนี้ก็ให้เพิ่นเซาคือกันเซาปลูกข้าวนะคะ ปีแรกเสี่ยปูเฮ็ดอยู่ ปีต่อมาเสี่ยปูเราเป็นเสี่ยบัดนี้
มาเฮ็ด
ก็เลยบ่เฮ็ดซ้ำ
ที่ข้านตาก นะครับ ตอนนี้ก็พามาเบิงนะครับเนาะข้างหลัง ข้างพุ่นข้างหน้าสีไทยเบิงที่แรก นี่คือข้างหลังนะครับ ทางคือกันครับ ทางคือกัน ทางจะไปวัด มาผมมาเบิง
ทางนี้เคยเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะเด้อ
เพิ่นก็ให้เช่านะครับเนาะ มีจักพันก็แปดพันบ่ ขายบ่ได้
เขาคือตายเบิดจังซั่น
ขายครับพี่น้องครับ พอไล่ใหญ่ห่าง ไล่และแสนต้นๆ ติดต่อมาเบอร์โทรเจรจรินได้เลยนะครับเนาะคุยกันได้
0871662878
มาคุยกันเลยครับพี่น้องครับทางมันจะเป็นย่างเสียง9 ไร่กว่า นี่เพิ่นใช้พวกไม้พร้อม พวกปูนพวกซากครับนี่ เป็นเฮือนเลยเป็นหลัง ว่าหมดนะนี่ พวกไม้หลายครับนี่ เอาไว้ นี่จะเป็นเห็ดเผาะ เห็ดเผาะสิเกิดไฮ่นี่ สามสี่ไฮ่นี่ครับ สามารถมาเก็บได้เลยนะ เห็ดเผาะ หมดยากกันครับ
ถนนไปคลองมัน
ติดคลอง ติดถนน ข้างหลังก็ติดถนน ยากไปจังซี่พี่น้อง เลย ถนนหน้าหลังอะ ว่าซื้อซะ สบาย เฮ็ดหยังก็ได้ น่าเปิดร้านกาแฟนะ ถ้าใครมีความคิดดีนะ เฮ็ด เพราะน้ำมันจะมีเบิดปี ก็ติด
อันนี้คือบ่มีซะนะ
เป็นท่องเที่ยวนะครับเนาะ ฝนบ่ตก หน้านี้เขามาเปิดน้ำเด้ เขาเปิดแต่หน้าแล้งให้ นี่ก็แล้วแต่ยถากรรม แล้วแต่ฟ้าแต่ฝน
โล่ง
อันนี้หน้าเพิ่นเนาะ <laughs> เขาจะฟังพี่
อ๋อ เขาฟังอีกติ
นี่ครับ กี้ก็ไม่เห็นหน้าใหม่ๆ ก็เทิงกันยังก็หลายอย่างพี่น้อง
ปีแรกอันที่มาซื้อนะคะ มาเฮ็ดนา เฮ็ดข้าวเหนียวเนาะ แต่ 130 หรือ 120
เขาเฮ็ดถิ่มซื่อๆ เว้ย วันเทื่อเดียว ได้ข้าว 130 กระสอบ สอบน้ำตาลอย่างเงี้ยนะพี่น้อง เกือบตาย ตากแดด เอ้ย ตากข้าว
เสี่ยปุ๊เซาเฮ็ดเลยบัดนี้ปีต่อมา
เซาเฮ็ดเลย ดาบเลย บ่มีหม่องตากข้าว
หลายโพด
หลายโพด ขายครับ แสนกว่าต้นๆ นะครับเนาะ ที่บ้านหนองนกเขียน ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เขามาจากถนนใหญ่เส้นช่องเม็กเนาะ เส้นใหญ่ไปเมืองลาว เขามาประมาณโล 2 โลนี่แหละครับ
2 กิโลนะ บ่เกิน
บ่เกินนั้น ใกล้ๆ ครับ คอนกรีตอย่างดี ทางเขาคอนกรีตอย่างดี เพราะว่าจะเป็นหมู่บ้านหนองนกเขียน ข้างล่างลงมันก็จะเป็นหมู่บ้านครับ อันนี้จะอยู่นอกบ้านเพิ่น แต่ว่าก็เจริญกว่าในบ้านเพิ่นละ
คือตอนนี้ในหมู่บ้านเฮาของอุบลนะคะ ส่วนมากอะไฟฟ้ามันจะไปทุกที่ มันเจริญ เขาก็เลยมาเฮ็ดของที่ไผที่มันโลด
ไฟฟ้าเขาเรียบร้อย บ่ต้องห่วง รถใหญ่พร้อม แล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดลาดยางคอนกรีตละ
อนาคตเพิ่นมีแผนอยู่
สะพานก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว สะพานข้ามห้วยเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ เส้นนี้เราไปวัด เส้นนี้เส้นหลังบ้าน เข้าหมู่บ้านเพิ่นเด้นี่ เข้าวัดเด้ ไปเข้าหมู่บ้าน หมู่บ้านใหญ่ บ้าน
เป็นหยังจังขายเขาเนี่ย เป็นหยังจังขาย
มันยาก
สิได้ขายหั่นดอก
ฮะ ขาย เพราะว่าเศรษฐกิจบ่ดีพี่น้อง มาสร้างโกดังใหม่นะครับเนาะ ก็บ่ทันแล้ว หมุนเงินบ่ทันก็จะขาย แม่มันหมดละ ขายมาใส่เหรียญซื่อๆ นี่ เห็นเช่นจังขายรถก็จะขายที่ หาเงินยากฝืดเคืองก็จะขายของเก่ากินนะพี่น้องเอ้ย มาซื้อให้แน่ ไผมีเงินมีทองอะ ต่อรองได้ แสนต้นๆ หรอก คุยกันได้ ซื้อให้แน่ บ่มีเงินแล้ว เบิดแล้ว เอาไปสร้างโกดังเบิดแล้ว
ย่านเมียเป็นบ้า เมียเครียดนะคะ <laughs> เจลินเครียดหนัก
เจลินใช้เงินได้ยินเครียดด่าตัวผัว หันมาพ้อผัวก็ด่าผัว มันจะกูขุดเนี่ยกูยังผิดวะ เครียดแม่มันยังคักแท้สนอก
มันห้ามความคิดบ่ได้นะคะ แบบ
สมองเลือดสมองแตกเลยแม่ส่งคืนแม่เฒ่าเบิ่งซั่นน่ะ
ย่านอยู่เด้
เอาไปเลี้ยงเองเด้อ บ่เลี้ยงบ่แม่นขี้แม่นเยี่ยวได้ซั่นดอก เอาไปคืน ตอนตัว ยังเบิ่งอีหยัง นี่เป็นป่าเห็ด
เอาไปคืน
ป่าเห็ดลูกหมู เขาก็เจ้าหรือว่าหาอะไรที่เรา อ่ะ คลิปนี้ครับ ฝากด้วยนะครับ จากต้นๆ ครับ 9 ไร่กว่า ที่หนองนกเขียน
ที่มีโฉนด
มีโฉนดที่ดินพร้อมนะครับเนาะ
ถนนหน้าหลัง
ถนนหน้าหลัง
ติดคลองน้ำ
ติดคลองส่งน้ำ หน้าคลองอ่ะ ไปติดคลอง น้ำเบิดปี ช่วงนี้หน้าฝนเขาก็จะบ่ปล่อยน้ำ เอาละ พาจากไปสำเนียงซอยเลยพี่น้อง มาซื้อเห็นเนี่ย ทุกข์ยากหลาย ทุกข์ยากปากกำพี่น้องเอ้ย ลงทุนไปงบบานปลาย ขายนาครับ ไปสร้างโกดังอีกกัน ว่าจะซื้อหลายอย่างอยู่ แต่เดี๋ยวอยู่ปันเนี่ย ฮะ แดดแห้ง ให้น่ากินก่อนพี่น้อง สวัสดี
ใครแน่ดอกว่าแม่นน้ำอันมรดกอะ
น่าซื้อ น่าซื้อ
น่าซื้อเอง